สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะกับการอ่านไพ่ไปด้วยกันอ่านไพ่เยียวยาใจกับครูน้อยหมอดูฮีลใจครับก็เช่นเคยนะที่วันนี้เราจะมาแบ่งปันการอ่านไพ่ Celtic Cross สิบใบในสไตล์ของครูน้อยหมอดูฮีลใจครับแล้วก่อนที่เราจะไปอ่านไพ่กันนะก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูน้อยด้วยนะอ่ะวันนี้นะครับก็มาเริ่มต้นกันเลยนะที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับตัวตนของเจ้าชะตานะขึ้นมาเป็นเจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบเนี่ยพูดถึงเรื่องของ การที่ตัวเจ้าชะตาเนี่ยนะเป็นคนที่แบบมีความคิด พลิกแพลงนะครับเป็นคนที่แบบว่าวางแผนเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีความคิดที่แบบว่าอาจจะแปลกแตกต่างไม่ค่อยเหมือนใครนะครับนะเออแล้วก็เป็นคนที่วางแผนเก่งแน่นอนนะครับเราต้อง เวลาขึ้นเจ็ดดาบมาในตำแหน่งตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมองได้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับอาจจะกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่แบบมีอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับอาจจะอยู่ในภาวะของการที่กำลังโดนมีคนเข้ามาเนี่ยทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องหาทางรับมือนะครับนะแต่เราอย่าไปทายว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนขี้โกงนะครับหรือว่าเป็นคนที่แบบฉ้อฉลอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้านร้ายนะเราไม่ควรทายนะครับอ่ะพอเราดูในตำแหน่งของตัวตนเจ้าชะตานะครับจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ คิดอยู่ตลอดเวลาในการรับมือกับปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามานะครับทีนี้เรามาดูในตำแหน่งที่สองเนาะขึ้นมาเป็น The Tower นะครับอ่ะก็ สองใบนี้นะครับก็อาจจะได้ว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยนะครับเป็นคนที่แบบต้องคิดพลิกแพลงอยู่ตลอดเวลานะครับหาทางนะคิดแผนการนู่นนี่นี่นั่นเพื่อรับมือกับสิ่งต่างๆนะอาจจะเป็นปัญหาที่เข้ามาโดยไม่ทันคาดคิดนะครับนะ The Tower เนี่ยพูดถึงเรื่องของความเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบฉุกเฉินนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่แบบเข้ามาโดยที่เจ้าชะตาเนี่ยนะไม่ทันตั้งตัวนะครับทำให้เขาเนี่ยจะต้องหาทางวางแผนเพื่อรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวอยู่ตลอดเวลานะครับสองใบนี้ก็น่าจะสรุปได้ว่าตัวเจ้าชะตานะครับเป็นคนที่แบบว่าเตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์อยู่เสมอเสมอเลยนะครับทีนี้เรามาดูในตำแหน่งที่สามซึ่งเป็นความมุ่งหวังนะครับความมุ่งหวังขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญเนี่ยพูดถึงเรื่องของการที่เจ้าชะตาเนี่ยนะครับต้องการที่แบบ ก็เรียกว่าสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับอ่าแล้วก็ มีความเขาเรียกว่าอยู่อยู่ด้วยตนเองนะครับแล้วก็จัดการเรื่องเงินต่างๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในความควบคุมนะครับนะเจ้าชะตาเนี่ยมีความมุ่งหวังว่าชีวิตเนี่ยน่าจะเรียกว่ามีความสงบนะครับแล้วก็มีความมั่นคงนะตัวเองเนี่ยสามารถจัดการอะไรต่างๆได้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะแบบต้องคิดอยู่ตลอดเวลาคิดเพื่อรับมือเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะครับมีความนิ่งสงบนะอันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าชะตามุ่งหวังนะครับไพ่เก้าเหรียญต่อมาเป็นไพ่ เด็กเหรียญนะครับในตำแหน่งที่สี่นะสิ่งที่จะเป็นตัวช่วยนะครับก็ขึ้นมาเป็นเด็กเหรียญนะก็บ่งบอกว่านะครับเจ้าชะตาเนี่ยน่าจะกำลังแบบว่าอยู่ในช่วงของการคิดนะครับคิดที่จะต่อยอดนะครับต่อยอดให้ตนเองนะครับนำเงินที่มีอยู่กับตัวเองนะตอนนี้ไปลงทุนต่อยอดเพื่อให้เกิดความงอกเงยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการไปศึกษาหาความรู้ก็ได้นะครับนี่กำลังคิดอยู่เลยนะว่าจะเอาเงินไปทำอะไรดีหันหน้าไปทางนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องการความมั่นคงอยากได้ความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นนะครับที่จะต้องจัดการบริหารเงินให้ดีๆนะครับเพื่อที่ตนเองเนี่ยจะได้นำเงินที่มีอยู่นะไปใช้ในการต่อยอดนะครับนะซึ่งอาจจะเป็นการลงทุนทำอะไรบางอย่างก็ได้หรืออาจจะเน้นไปในเรื่องของการศึกษาก็ได้นะครับแต่มันก็บอกได้อย่างหนึ่งว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นนะครับทีนี้เรามาดูในตำแหน่งที่ห้านะตำแหน่งที่ห้านะครับขึ้นมาเป็น The Hangman นะครับ Hangman เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการหยุดนิ่งนะครับความรู้สึกอึดอัดนะทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนะครับนะภายในใจของเจ้าชะตาเนี่ยก็น่าจะเกิดความรู้สึกอึดอัดนะครับหยุดนิ่งนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาเนี่ยคิดที่จะเอาเงินไปลงทุนอาจจะเป็นการลงทุนเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะต้องจมอยู่กับในภาวะนั้นไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับนะอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่า จะต้องอ่าถ้าเกิดว่าไปเรียนเนี่ยก็จะต้องศึกษาหาความรู้นะครับก็ยังทำอะไรได้ไม่เยอะมากนะครับก็ศึกษาหาความรู้ไปก่อนจนกว่าจะแตกฉานนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเอาเงินไปลงทุนทำกิจการอะไรก็ต้องอยู่ นะครับอยู่กับสภาวะนั้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวเองจะได้ไอเดียแนวคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาด้วยตนเองนะครับนี่เห็นไหมมีวงออร่าอยู่ที่ศีรษะนะครับก็หมายถึงว่าเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าเกิดความคิดอะไรดีๆขึ้นมาจากการที่แบบต้องหยุดอยู่ในสภาวะที่กำลังแบบ อึดอัดทำอะไรไม่ได้นะครับไปไหนก็ไม่ได้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่น่าจะได้ใช้ เวลาในช่วงนี้นะครับ ทบทวนในสิ่งที่ตนเองกำลังทำนะครับนะเพื่ออะไรนะครับในตำแหน่งที่หกนะครับก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับไปสู่ความเข้มแข็งได้นะครับนะเหมือนเราแบบแตกฉานในอะไรบางอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะกลายเป็น คนที่แบบว่ามีความรู้มีความสามารถมีความมั่นอกมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับนะราชาดาบพูดถึงเรื่องของความมั่นใจความเด็ดขาดความเข้มแข็งในตัวเองนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับจะเป็นสิ่งที่เจ้าชะตาก็ต้องการอยู่เหมือนกันก็คือไพ่เก้าเหรียญนะครับก็พูดถึงเรื่องของความ เข้มแข็งเด็ดขาดเหมือนกันนะครับจัดการสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเองนะครับเนาะอืมนะครับอ่ะทีนี้นะเราก็ไปดูในตำแหน่งที่เจ็ดซึ่งเป็นอุปสรรคของเจ้าชะตานะครับ อ่าขึ้นมาเป็น The High Priestess นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตำแหน่งของอุปสรรคนะครับขึ้นมาเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นะตรงนี้เราก็อาจจะมองได้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยกำลังตกอยู่ในภาวะที่แบบว่าเอาแน่เอานอนทางอารมณ์ไม่ได้นะครับนะเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยนะครับต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะครับที่จะหาทางรับมือเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วนหวั่นไหววุ่นวายจิตใจอยู่พอสมควรนะครับนะมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าสภาวะอาจจะไม่นิ่งไม่เกิดความสมดุลเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นทางแก้ที่จะเกิดขึ้นก็คือขึ้นมาเป็น ราชาเหรียญนะครับราชาเหรียญเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของความเข้มแข็งอดทนนะครับการบรรลุเป้าหมายนะการพยายามนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ต้องการนะครับนะคนเรากว่าที่จะขึ้นมาเป็นราชาเหรียญได้เนี่ยก็จะต้องใช้ความเข้มแข็งอดทนนะครับนะต้องมีหัวทางด้านการค้าครับก็พูดอีกแบบหนึ่งก็คือต้องรู้จักมีกลยุทธ์ในการพลิกแพลงนะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วก็ทำอะไรที่ จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองในอนาคตได้อยู่ตลอดเวลานะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นทางแก้นะก็คือถ้าเกิดกำลังหวั่นไหวอยู่ก็ต้องพยายามดึงความเข้มแข็งในตัวเองออกมาให้เยอะๆนะครับเอาเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยมาเป็น ตัวตั้งไว้นะครับเพื่อที่เราจะเดินไปให้ถึงเนาะต่อไปนะครับเป็นความคิดภายในใจนะครับความคิดภายในใจเนี่ยขึ้นมาเป็นราชินีถ้วยนะครับก็บ่งบอกว่าในใจของเจ้าชะตาตอนนี้เนี่ยนะครับเหมือนกับว่ากำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะราชินีถ้วยเนี่ยคือการนั่งรอคอยนะครับแล้วก็ดูแลนะครับความรู้สึกของคนรอบข้างเนาะเออแต่ในที่นี้เราอาจจะมองได้ว่าเป็นการดูแลความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะครับนะเจ้าชะตาเนี่ยนะครับก็อาจจะเหมือนกับว่าต้องรับมือกับเรื่องที่เกิดขึ้นภายนอกอยู่ตลอดเวลานะครับมันทำให้จิตใจเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วนรวนเรหวั่นไหวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นนะครับก็คือเจ้าชะตาก็จะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองนะครับดูแลความรู้สึกตัวเองให้ดีๆนะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับแล้วเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยก็เป็นคนเก่งนะครับแม้ว่าจะมีความอึดอัดอยู่นะทำอะไรไม่ได้นะครับแต่แฮงแมนกับราชินีถ้วยเนี่ยนะก็พูดถึงเรื่องของการรอคอยนะครับการ เขาเรียกว่าการอยู่กับตัวเองให้เยอะๆนะครับเพื่อที่แบบว่าเราจะได้แบบว่าคอยดูแลผู้คนดูแลคนอื่นก็ได้นะครับหรืออาจจะดูแลตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปในตำแหน่งบทสรุปนะครับ ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้ นะ <clears throat> ครับหนึ่งไม้พูดถึงเรื่องของการได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับการมีไอเดียใหม่ๆนะครับการที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆการลงมือทำนะครับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะก็สอดคล้องกับไพ่เด็กเหรียญเหมือนกันนะครับก็คือเป็นการเริ่มต้นนะครับนะอาจจะเริ่มต้นด้วยการเอาเงินไปลงทุนเพื่อให้ได้เกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับหรือการหรือการที่เจ้าชะตาเป็นคนช่างคิดนะครับก็ นอกเหนือจากที่เราจะต้องช่างคิดเพื่อที่จะวางแผนรับมือกับเรื่องที่ไม่คาดฝันแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะได้เกิดไอเดียดีๆขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตานะครับก็อาจจะต้อง ลดความเขาเรียกว่าความกังวลความหวั่นไหวของตัวเองนะครับนะแล้วก็คำนึงถึงเป้าหมายให้เยอะๆเพื่อที่เราจะได้มีแรงบันดาลใจดีๆเกิดขึ้นนะครับพอมีแรงบันดาลใจดีๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้นะครับนำมาตั้งเป็นเป้าหมายเพื่อที่จะไปสู่ความมั่งคั่งที่เราต้องการนะครับนะที่เราต้องการที่ตัวเจ้าชะตาต้องการเนี่ยก็เป็นเก้าเหรียญด้วยนะครับเก้าเหรียญก็พูดถึงความมั่งคั่งนะมีทรัพย์สินเงินทองให้จับจ่ายใช้สอยได้นะครับเราสามารถจัดการตัวเองนะครับชีวิตก็ก็เรียกว่ามีความมั่นคงอยู่นะครับเป็นแบบเป็นเศรษฐีนีนะเป็นคนร่ำคนรวยนะครับนะแต่ก็ต้องมีความเด็ดขาดในตัวเองด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมดูแลจิตใจของตัวเองนะครับโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วที่ออกมานะครับขึ้นไพ่เหรียญมาสามใบนะครับก็คือเก้าเหรียญเด็กเหรียญราชาเหรียญนะครับอ่ะก็บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับช่วงนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องการเงินพอสมควรนะครับนะแล้วก็มีอุปสรรคเข้ามานะครับก็คือเจ็ดดาบแล้วก็ราชาดาบนะครับ นะสองใบนะครับเป็น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาก็จะต้องวางแผนเพื่อให้ตัวเองมีความเข้มแข็งนะซึ่งจะนำไปสู่จุดเริ่มต้นของการสร้างเงินนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่นคงนะโดยจะต้องเริ่มต้นจากการมีไอเดียใหม่ๆนะครับการได้รับแรงบันดาลใจดีๆนะครับต้องออกไปแสวงหาเนาะแล้วก็อาจจะต้องดูแลตัวเองให้เยอะๆดูแลความรู้สึกตัวเองและคนรอบข้างนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาหนักๆอยู่พอสมควรเช่นมีเรื่องที่เข้ามากระทบอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นเรื่องที่เจ้าชะตาก็จะต้องหาทางแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลามันทำให้รู้สึกอึดอัดและก็ส่งผลให้อารมณ์ไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เจ้าชะตาก็จะต้องพยายามจัดการนะครับนะแต่ดูจากไพ่ เจ็ดดาบแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนเก่งนะครับมีความสามารถแล้วก็น่าจะผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้ดีพอสมควรนะครับโอเคครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วของการอ่านไพ่ไปด้วยกันนะครับอ่านไพ่เยียวยาใจกับครูน้อยหมอดูฮีลใจนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูน้อยด้วยนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ